5, 4, 3, 2, 1.
เอาพลอยรถออกไม่ได้ นี่ทำยังไงอ่ะ ไม่รู้เดี๋ยวไปถามนายามดีกว่า
นายามอยู่ไหนอ่ะ
เอาที่หลังนี่ไงนายามอยู่นั่นโอเค
อ๋อ
นายามค่ะ
ครับ
ยกรถออกให้หนูหน่อย
ครับ
เอาคันนี้คันนี้จะเอาออกอ่ะ
กันเลยครับ ครับ
ยังไงเนาะ คันนี้มัน
รอสักครู่
สวัสดีค่ะนายาม
ครับ
ค่ะพอดี
มีปัญหาอะไรครับ
พวกหนูจะแบบมาสอบถามนายามอะค่ะแบบเกี่ยวกับปัญหา อยากจะถามความคิดเห็นของนายามว่านายามมีความรู้สึกยังไงมีความคิดเห็นยังไงแบบเกี่ยวกับการ
การจอดรถซ้อนคันค่ะ
ใช่ ที่ต้องยกรถ
บ่เป็นการผลดีครับในการจอดรถซ้อนคัน เขาต้องจอดคือต้องเพื่อผู้อยู่ข้างใน
ค่ะ
จอดรถเป็นแถวเดียวแนวเดียวเพื่อการเข้าออกง่าย เข้าออกง่ายมันก็สิได้มีระเบียบในการจอดรถ
ค่ะ
คือคันถ่าอะไรงัดทุกขั้นทุกขั้น
แอน
ย่านกับเมื่อย
แม่ค่ะ
แล้วทีนี้มันปัญหาแบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยไหมคะ
ประจำครับ คืออยากให้ทาง มหาลัย
มหาวิทยาลัย ค่ะ
แก้ไขในจุดนี้
ค่ะ
เพื่อว่าจะได้เป็นระเบียบเพื่อความสวยงามของมหาลัย
คือในทางที่นายามบอกว่าให้แก้ไขค่ะต้องแก้ไขยังไงคะคือเราต้องในความคิดของนายามอะค่ะต้องทำยังไงบ้างคะ
มันต้องทุกภาคส่วนซอยกันครับคืออย่างทั้งมหาลัยทั้งครู
อ๋อ
บริหารก็ต้องเล็งเห็นในจุดว่าลานจอดเรามันบ่เพียงพอ
ค่ะ
ในเมื่อลานจอดบ่เพียงพอมันการจอดรถซ้อนคันมันก็ต้องมีเกิดขึ้น
ค่ะ
เราต้องเฮ็ดลานจอดเพิ่ม ต้องมีลานจอดเพิ่มเพื่อมันจะได้จอดเป็นระเบียบ ลานจอดเพียงพอมันก็จะได้บ่เลยมีการจอดซ้อนคัน
ค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะขอบคุณนายามมากนะคะสำหรับข้อมูลดีๆ
ครับ
นายามมีความคิดเห็นอะไรที่อยากจะฝากอีกไหมคะ
อยากฝากอีกเรื่องหนึงครับคือเรื่องตอนเวลาเรียนกลางคืนไฟลานจอดเข้ามาเพียงพอพวกแสงสว่างเพียงพอมีโอกาสรถหาย
ค่ะ ค่ะ
อยากให้มีไฟแสงสว่างขึ้นเพิ่มขึ้นสัก3-4 ดวง
อ๋อค่ะ
พอมันจะได้แสงสว่างเพื่อความปลอดภัยของ รถของนักศึกษา
ใช่ค่ะ
และการที่นักศึกษาไปกลางค่ำคืน คือบริเวณนี้มันจะมืด
ค่ะ
คืออยากขอจะต้องการแสงสว่างเพิ่มขึ้น ขอฝากผู้บริหารด้วยครับ
ค่ะ
ค่ะ